สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไทยเรสซิ่งนะฮะวันนี้ ก็ พาเพื่อนๆมารับชมมาดูรถสวยๆกันนะฮะก็ ค่อนข้างจะเยอะฮะหลังจากที่ต้องเรียกว่าไงล่ะ เสียงเป็นยังไง ได้ยินเสียงไหมเนี่ย นะแป๊บหนึ่งนะ เสียงโอเคไหมครับ วันนี้พามาดูรถสวยๆกันก่อน อ่า โอ้เสียงชัดเจนนะ โอ้ วันนี้เราอยู่กันที่ งานงานอะไรสวัสดีครับวันนี้ขับอะไรมาเนี่ย
ครับเวนทาดอร์ครับ
อเวนทาดอร์โอ้โหงั้นมาใกล้เราเราต้องสัมภาษณ์เลย
โอ้โหพี่ อันกันเลยพี่
ดีไหม
พอพอได้อยู่ครับพี่
พอได้นะเพราะฉะนั้นมาถึงเราขอคุยกับคนนี้ก่อนเลยนะ ปั๊บ ขับคันไหนมานะ
อ่าเวนทาดอร์ครับผม
อเวนทาดอร์ชื่อชื่ออะไรครับ
ใช่ครับ อ่าผมตีครับตีครับ
ตีครับอเวนทาดอร์สีส้ม
สีส้มครับนี่ครับคันนี้เลย
คันนี้เป็นสเปคอะไรไหม
คันนี้ก็คันนี้เป็นเป็นเป็นเอ่อเป็นเป็น gen แรกเลย
เป็น gen แรกเลยเหรอครับ
นะครับใช่ครับก็สเปคผมว่าไม่น่ามีอะไรครับก็เดิมๆฮะ
อ่าเดิมๆว่า
ใช่ครับก็มีแต่งนิดหน่อยครับน้าแมนครับ
แต่งนิดหน่อยส่วนใหญ่จะแต่งอะไรบ้างอะ
คันนี้ก็มีมีท่อ Akrapovic นะครับ
ท่ออาคา
เราก็จะมีใช่ครับใช่ครับแล้วก็
เพราะฉะนั้นเสียงมันจะโหดกับชาวบ้านเขาหน่อย
ค่อนข้างโหดค่อนข้างดังเลยฮะมีมีแต่ชาวบ้านเขาบ่นครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาสตาร์ทไม่ต้องเบิ้ลก็ได้
ได้พี่
เดี๋ยวขอให้เพื่อนๆได้ฟังทางบ้านได้ฟังหน่อยว่าเอ้ยเสียงมันโหดๆท่ออาคาเป็นยังไง
ได้ครับ ได้ครับขออนุญาตครับ
เนี่ยฮะเดี๋ยวพามาฟังเสียง เนี่ยฮะ อือหือคันนี้แต่งเยอะเหมือนกันนะ นี่ฮะคือเสียง เสียงอเวนทาดอร์สายโหด อันนี้จะปรับท่อได้อันนี้ปรับเสียงได้ใช่ไหม
ได้ครับแต่วันนี้ผมแปลกใจมากวาล์วไม่เปิดครับน้าแมน
อ่าฮะ
อ่ามาแล้วครับได้แล้วครับได้ครับ
วาล์วเปิดแล้ว โอ้โห โหดหลาย
พี่
เออ
พี่ครับพี่ครับพี่พี่ครับ ขอแบบเปิดไฟหน้ารถให้หน่อยได้ไหม
สายโหดครับ บอกแล้ว งามทุกลำครับเอาตรงๆวันนี้ก็เลยอยากพาเพื่อนๆมาดูกลุ่มเหล่าซุปเปอร์คาร์นะฮะก็ นิดนึงสวยเพียบเลยฮะ ท่อ Akrapovic ก็คือท่อเดียวกับมอเตอร์ไซค์ครับ
พร้อมแล้วบอกนะ
พี่ออกได้ไหม
นะ เพียบครับ สี่แปดแปด อาร์ แปด อันนี้น่าจะเป็น ขับ สี่ Evo ป่ะเอ้ยหรืออะไรเนี่ย หกหนึ่งศูนย์ นะฮะ โอ้โห ดูลายคาร์บอนครับ ลายคาร์บอนอย่างสวย สุดยอดมากๆ เสียงอย่างอย่างเร้าฮะ เสียงอย่างเร้า เสียงเร้าใจมากมาย แอบถามต่อ ถามหน่อย เรามาถามกันต่อ เราไม่ค่อยเห็นใครเปลี่ยนท่ออาคานะ
ครับผมนะครับน้องแมน
ทำไมอ่ะ
หรือเพราะว่าส่วนส่วนเอ่อผมว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นท่อเดิมมันก็ค่อนข้างดังอยู่แล้วครับ
อ่าใช่
ใช่พอมาเป็น Akrapovic นี่มันต้องบอกว่าลั่นเลยพี่
นี่สายมอไซค์ปะเนี่ย
ใช่ครับ
<laughs> ขี่อะไรมั่งขี่อะไรมั่ง
ผมผมจริงแล้วผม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 มีมอเตอร์ไซค์คือผมขายพี่แต่ผมไม่ได้ค่อยได้ขี่
อ่าฮะขายอะไรบ้าง
ใช่ขายก็ทุกรุ่นเลยครับอ่า บี เอ็ม ดับเบิลยู Ducati
อ่าฮะ
Suzuki Honda Kawa นะครับทุกรุ่นฮะ
มี อาร์ วัน เอ็มไหม
Harley Davidson อาร์ วัน เอ็ม เคยมีครับขายไปแล้วครับเดี๋ยวต้องรอล็อตใหม่เข้ามาครับน้าแมน
<laughs> เดี๋ยวล็อตหน้าเดี๋ยวเราจะพาไปขี่แล้วสัมภาษณ์กันอีกทีหนึ่ง
ได้เลยครับน้าแมนครับยินดีครับยินดีเลยฮะขอบคุณน้าแมนมากนะครับขอบคุณครับ
นะโอเคขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับ นี่ครับรถสวยๆเพียบ
ครับ
สวัสดีด้วยนะครับทุกคนที่เข้ามาดูนะฮะก็เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ McLaren นะฮะ เจ็ดสองศูนย์ เอส สีโคตรสวยหล่อๆแต่เราเจอคนหล่อคนหนึ่ง สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่แมน
แนะนำตัวเองหน่อย
สวัสดีครับอเล็กซ์นะครับผม
อเล็กซ์วันนี้ขี่อะไรมา
ขับสี่แปดแปดมาครับ
ถ้าไม่แดงไม่มีแรงวิ่งใช่ไหม
ถ้าไม่แดง <laughs> ไม่มีแรงเดินก็พอแล้วครับ
<laughs> อ่ะพาไปดูนิดนึง
<laughs> ครับพี่ครับ
อ่ากับ สี่แปดแปดนะสวัสดี
ไปครับ
สามพัน user ที่เข้ามาชมด้วยนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
โอ้โห ทำไมต้องเป็น สี่แปดแปด
เพราะว่านะฮะเพราะว่ามีตังค์แค่นี้เอาไม่ใช่
โอ้โหอย่าไปพูดอย่างนั้น
<laughs> เพราะ ครับเพราะว่าเราเราแบบว่าเป็นรถใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กแล้วก็
ตั้งแต่เด็ก
ใช่ครับก็อยากจะได้แล้วก็
สี่สี่แปดแปด เนี่ยกี่ม้าอ่าเจ้าของรถต้องรู้
เอ่อหกร้อยเจ็ดสิบมาครับ
top speed ที่
สามร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
เคลมไว้ สามร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตร เชื้อเพลิงเต็มถังเติมกี่บาทบอกเขาว่าสิ
เอาจริงๆผมลองมาแล้วนะแบบรุ่นแบบขับจนแบบโอ้โหหมดจำเลยใช่เติมเต็มพันเก้าร้อยห้าสิบบาท
อ่า หมดถังแดง เท่าไหร่นะ
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาท
น้อยกว่าลัมโบดิ
ใช่
ทำไมลัมโบเยอะกว่า
ถังเขาน่าจะใหญ่กว่า
เออลัมโบร้อยลิตร <laughs> ใช่
<laughs> ใช่ถูกไหม
นี่คือ นี่คือต้องบอกเลยว่าด้วยเทคโนโลยีของ
ใช่ไหมพี่
สี่แปดแปด เองก็พัฒนามาจากรถแข่ง
ใช่ครับ
ถูกไหม
จากเอฟ
ก็
วัน
เอฟ วัน ใช่สวย
ใช่ด้วยที่ความ Ferrari เขาเนี่ยเอ่อเทคโนโลยีต่างๆเขาเนี่ยเขาก็จะถูก develop มาจาก Formula วัน
อ่าฮะ
แล้วก็เอามาใช้กับรถที่เขามาขาย
ต้องบอกเลยว่าสมรรถนะของมันค่อนข้างจะแจ๋วมากเลยนะ
ใช่
เอาตรงๆสุดติ่งกระดิ่งแมว
ดุงดิงดุงดิงเลยฮะ
ดุงดิ้งเลยนะพูดง่ายว่าเหมือนขับโกคาร์ทยักษ์เอาตรงๆ
ใช่ใช่
เพราะมัน grip ค่อนข้างหนักมาก
จะเรียกว่า grip ไหม ผมเอาถ้าถามผมนะผมว่า Lambo เนี่ย จะ grip กว่าด้วยความที่เขาเนี่ยมีรุ่นใหม่ที่เป็นตัวขับสี่เนาะ
อ่าฮะ
แต่ Ferrari เนี่ยจะเป็นตัวขับสอง
อ่าฮะ
แล้วมันจะสนุกตรงที่สมมติถ้าเราเหยียบปูดเนี่ยท้ายมันก็จะฟูอย่างนี้เลย
อ่า ได้ข่าวว่ามีคนคนไปขี่ในสนามแล้วตูดออกอ่ะ
อ่าใช่ถูกต้องครับมันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนั้นไม่ใช่ผมครับ
ใช่อเล็กป่ะ
<laughs> ไม่ใช่ผม
เพราะเห็นเห็นบอกวันนี้เอ้ยพรุ่งนี้เอ้ยวันนี้ต้องวิ่งพีระด้วยใช่ไหม
วันนี้เหรอวัน
เอ้ยพรุ่งนี้หรือวันนี้
น่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับน่าจะเป็นพรุ่งนี้ใช่ครับใช่วันนี้ก็เป็นทริปเบาๆไปถ่ายรูปกันขับชิวๆ
พรุ่งนี้ไปวิ่งกันพีระ
ประมาณแปดสิบเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
แต่แอบมองไอ้คันนี้ <laughs> สีชมพูสีชมพู
เออใช่ สวยเนาะ
สวยนะ
วิ้งมากวิ้งมาก วันนี้รถสวยๆหลายคันเลยครับจริงแบบว่าผมก็ชอบเนี่ยเดินดูผมก็เดินไปผมก็รูปเลยนะ
เพราะฉะนั้นปุ๊บ เออ
ความสุขอะเนาะ
เออ ความสุข
<laughs> แล้วก็ดู
<laughs> ไม่ใช่นั่นคนละอย่าง
เอาเหรอเหรอ
อเล็กถามหน่อย
ครับพี่
มีความฝันว่าอยากซื้ออะไรอีกไหม
มีความฝันว่าอยากซื้ออะไรอีกไหมเอ่อถ้าถามผมจริงๆนะอยากจะลองทุกรุ่น
อยากจะลอง
ใช่อันนี้ก็เป็นซูเปอร์คาร์คันแรกของผม
อ่าฮะ
เสร็จจากเฟอร์ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะไปแลม
แลม
แลมโบกินีเสร็จก็อยากจะไปลองแมคลาเรน
แมคคาเรน
ไปให้ครบเลย
อ่าฮะ
เป็น Three King นะที่เขาเรียก
อ่าใช่ทีที
สามกษัตริย์อ่า
ก่อนที่จะมาได้ขนาดเนี้ย
ครับพี่
ทำงานหนักแค่ไหน
ทำงานหนักแค่ไหนก็ เอาเป็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยอยู่กับแฟนมานะฮะก็คือโตมากับแฟนเออจะกินเขาเรียกว่าอะไรว่าที่อยู่ในโจ๊ก มันคือคล้ายๆเอ่อปลาต้องโก
อ่า
ห่อละสองบาทเนี่ยแฟนบอกว่าอยากกินสองห่อ
อ่า
เราบอกว่าไม่ได้เพราะว่าตังค์ไม่พอ
<laughs>
จริงครับกินได้ห่อเดียว
อ่าฮะ อ่าฮะ
กินได้ห่อเดียวแองจี้ มานี่มานี่ <laughs> มานี่
แล้ว แล้วฝ่าฟันมันไปได้ยังไง
ก็เราก็คือ ผมกับแฟนเนี่ยก็จะมีจุดด้อยจุดแข็งที่
อ่า
ไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ
เราก็คือจะแบบเราก็จะช่วยกันนะฮะก็คือดูแลกันแล้วก็ปัจจุบันก็ก็โอเคแล้วปัจจุบันก็คือทำธุรกิจคลินิกเสริมความงามอยู่
อ่าฮะ คลินิกเสริมความงาม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นน้าแมนก็อยากทำ
ทำอะไรดีครับผม
ขอหล่อๆได้ไหมอะไรพวกนี้
โอ้ยนี่ก็หล่อแล้วฮะ
อเล็กอย่าเอาเอาจริงๆดิ
เพิ่มเอาแบบเพิ่มไซส์ไหมเพิ่มไซส์
เพิ่มไซส์เดี๋ยว
เพิ่มไซส์จมูกอะไรอย่างนี้เออ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าบอกเพิ่มไซส์ สี่พันสี่ร้อย user ดูเนี่ยเขาบอกว่าพี่เพิ่มไซส์อะไรวะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่น
โอ้เพราะฉะนั้นนั่นก็คือคลินิกความงาม
ใช่ครับพี่ครับ
ทำชื่ออะไรครับภายใต้
Trinity Clinic ครับผม
ฮะ
Trinity Clinic
มีลดไขมันหน้าท้องไหม
ลดไขมันหน้าท้องมีไหมครับ
มี
ขายของขายของ
ก็มีพวกเอ่อเสริมจมูกเสริมคางนะคะแล้วก็ฉีดฟิลเลอร์โบท็อกร้อยไหมฉีดสลายไขมัน
อ่าฮะ อ๋อ
ยกกระชับใบหน้าค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันหลังเราต้องคุยกับอเล็กส่วนตัวแล้วล่ะ
ได้เลยครับพี่ยินดีครับ
เผื่อจะได้หล่อเหมือนอเล็กซ์บ้างนะเพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งคันของอเล็กซ์
<laughs> ครับพี่แมน
เพราะฉะนั้นก็คืออีกหนึ่ง
นี่
ความภาคภูมิใจในการเก็บเงิน
นี่ หนึ่งคันแล้วก็คันเดียวที่มี <laughs> ไม่ใช่คันอื่น
<laughs> โอเคได้ขอบคุณมากเดี๋ยววันหน้าเราไปเจาะลึกกันขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับพี่ ขอบพระคุณมากครับ
นะนี่ก็นี่คือหนึ่งคันก็สี่พันแปดก็ต้องบอกเลยว่าหล่อเหลาเอาการสำหรับสมรรถนะของคนที่ชอบเรื่องของซุปเปอร์คาร์ นิดหนึ่งเราก็ไปกันเรื่อยเปื่อย ไม่ค่อยมีจุดหมายอะไร โอ้โห นี่ก็เลือกถ่าย วันนี้ขับอะไรมา
วันนี้คันเขียวครับผม
คันเขียว
Evo ครับ
Evo
ครับ
Evo ขับสี่
ใช่ครับ
โอ้จะเล่นมิตซูซะหน่อย
อ๋อ อันนี้ก็ขับสี่
เออ ขับสี่ไม่จะเล่น Evo ไง
มันต้องอาร์ ดับเบิลยู อ๋อครับครับ
มิตซูมิตซูเอ้ยทำไมต้องเป็นสีเขียว
สีเขียวเกิดวันพุธครับ
อ๋อ ถูกโฉลก
เหนียว ถูกโฉลกเหนียวซับด้วย
ขอไปดูใกล้ๆหน่อย
เชิญครับ
อันไหนที่เราจะพอขูดขูดได้มั่งอะ
อ๋อสขูดเลยล่ะ
<laughs>
ก็นี่ก่อนครับ
อ่ะฮะ ภายในเขียว
เขียวครับ
อ่ะฮะ
คันนี้ผมก็เขียวออปชั่น
ผมก็เขียว
ครับผม
ออปชั่นแบบเขียวหมด
ใช่ครับ
คือพูดง่ายว่าถูกโฉลกกับสีเขียว
ใช่ครับ
อื
ก็
ม
แต่ละอย่างก็ออปชั่น
ขับสี่เนี่ย
ครับ ครับผม
มันสนุก
ครับ
แต่ถ้าอยากสนุกต้องขับสอง
ขับสองก็จะดิ้นดิ้นได้ แต่ว่ามันก็มันก็กันได้ดีอยู่แล้วครับ
แบบพี่ซิดไง <laughs> วันนี้พี่ไม่เห็นพี่ซิดเลยฮะ
ใช่ อืมไม่แน่ใจว่ามาหรือเปล่านะครับ
น่าจะติดงานหรือเปล่า
แต่ขับสี่ก็ดิ้นได้นะครับพี่
ใช่ ก็ปลดให้หมด
เขาเขาปลดให้เขายอมให้หมุนได้ในระดับหนึ่ง
ยอมให้หมุนได้
อี เอส ซี Sport เข้าโหมดเอ่อสปอร์ตแล้วก็มันจะปรับเป็น
อ่ะฮะ
อี เอส ซี Sport มันก็จะสามารถไถได้ครับ
อ่าถลาย
drift ได้ครับ
พูดง่ายว่าก็ปลิวไปทั้งลำได้
ฟิลสไลด์ได้เลย
เพราะมันจะไปเพิ่มขับหลังให้มากขึ้น
ใช่ครับมันถ่ายถ่ายน้ำหนักใช่ครับ
ถ่ายกำลังไปมากขึ้น
ทำให้ดูหน่อยครับ
เนาะ
เอ้ยอย่าเพิ่งเลย
เฮ้ย
เดี๋ยว
เออพีระ ได้ข่าวว่าจะทำที่พีระด้วยใช่ไหม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไปซ้อมก่อนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะงานเดี๋ยวจะเป็นข่าว
<laughs> เดี๋ยวจะเป็นข่าวโอเค ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
อ่าอ่าแล้วก็มีมาเรื่อยๆ โอ้โห ทรอนมากเลยคันนี้ คันนี้ทรอนมากเลยสวัสดี
ตอนตอน
ห้าพัน user ด้วยนะครับที่เข้ามาชม
อันนี้คุณหมอชื่อดังนะฮะ
โอ้โห ฮะ เอ๊ะคุ้นๆนะคนนี้
หมอสอง
คนนี้คุ้นๆนะ
เอานางงามมาด้วยหรือเปล่า
เออ ไม่นะ มาคนเดียว โอ้โห
<laughs>
เล็กไม่เกี่ยวกับกูนะ
เขาเพิ่งไปนี่มาเขาเพิ่งไปเป็นสปอนเซอร์งานพรมแดง
อ๋อ
เอ่อรู้สึกว่างานไหนนะพี่ต้นที่ที่เขาไปพรมแดงมา
ที่จำไม่ไม่แน่ใจ
เหมือนเป็นมิสแกรนอะไรเงี้ยฮะแล้วเขาก็จะมีนางงามที่ไปนั่งรถเขาอ่าเขาก็
อ๋อมิสแกรน อ๋อ อ๋อ นึกออกแล้วนึกออก
ควงใช่ใช่เขาก็ควงแขนขึ้นไปส่งอย่างนี้เลย
นึกออกแล้ว นึกนึกออกแล้ว ควงแขนไปส่ง
ต้องสัมภาษณ์แล้ว
นึกออกแล้วนึกออกแล้ว
ต้องสัมภาษณ์ว่าได้พาไปไหนต่อหรือเปล่า
โอ้ย อันนี้ไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวงานมา นะ ก็พามาดูนะฮะ รถสีสันค่อนข้างสวยนะฮะ โอ้โห เขาบอกพี่อเล็กซ์ไง ผมไม่ได้ใส่แว่นมานะฮะ ก็จะมีรถสีสวยๆ แปลกๆ แจ่มๆ เห็นบอกว่าน่าจะรวมประมาณสักเจ็ดสิบคันได้มั้ง แล้วก็ไปเรื่อยเปื่อยครับ เบนซ์ลีย์นี่ฮะ ก็มาเยอะ ถ้าผมทำมือถือหล่นใส่รถเขาจะโกรธผมไหมอะเนาะน่าจะโกรธแหละ โอ้โห สวยงามครับ แต่เราจะคุยกับทางการเลยใครดีหนอ คุยทางการเฮ้ยนี่ดีกว่าเรามาเจอคนหนึ่ง เรามาเรามาเจอเอ่อเจ้าพ่อ production
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองหน่อย
อ่าผมชื่อพัดนะครับ
อ่ะฮะ
ช็อตเลยนะแมน อ่าผม
ทำอะไรทำอะไร
<laughs> อ่าผมชื่อพัดตอนนี้ทำบริษัท production อยู่ครับ ก็รับถ่าย รถซุปเปอร์คาร์รถซิ่งทั่วไปครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันวันหน้าพอถ่ายเสร็จเราขอคลิปสั้นๆเพื่อมา
ได้
มาให้เขาดูว่า production นี้ผมบอกเลยว่าโคตรลงทุน
ได้ครับผม
ดูเจ้าของนี่ยังโคตรลงทุนเลยอุปกรณ์นี่ซื้อแบบเข้ามาใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวผมอยากให้ดูอะไรเนี่ยเดี๋ยวมาดู
<laughs> ได้ อ่าพาไปดูทีมงานดีกว่า
พาไปดูทีมงานนี่ฮะ
อ่าอันนี้น้องๆทีมงาน
โอ้โหแม่เจ้าคุณใช้อย่างนี้ถ่ายงานระวังหลังระวังหลังโอ้ยเสียวล้มนะฮะ นี่นี่นี่ดูครับ super production นะฮะ นี่ฮะ ปกติออกออกกองกี่คน
ปกติออกกองเนี่ยครับเซตนี้เลยครับประมาณแปดถึงสิบคน
น้าแมนมึงอายเขาไหม มึงอายเขาไหมว่าดูดิ
<laughs> เนี่ย
production เขาใหญ่ขนาดนี้ทีมงานขนาดนี้น้าแมนเดินอยู่คนเดียวโอ้ย
เนี่ยเดี๋ยวฝากตัวเป็นศิษย์น้าแมนด้วยนะครับ
โอ้ย เดี๋ยวต้องถามนิดนึง
ครับผม
ชื่อชื่อ production อะไร
เอ่อ วาย พี Production ครับผม
มาจาก
มาจาก Young Professional of Production ครับผม
โอ้โหซึ่งจริงๆเราเจอคนเนี้ย เนี่ยคนเนี้ยเจอที่ญี่ปุ่น
เจอกันบ่อยแล้วคนนี้ ครับผม
บอกเลยว่าขอบคุณมากกับการได้ถ่ายรูปลงไปในไลกา
ครับผมน้าแมน
โอ้โหตากล้องไฮโซ เออ น้าแมนโลโซไปเลยอ่ะก็ ต้องเข้าใจนิดนึงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปเสร็จเดี๋ยวเราขอสั้นๆไปให้เพื่อนๆได้ดูว่า
ได้ครับผม
rolling ถ่ายกันแบบไหนได้ไหม
ได้ได้ครับได้ครับยินดีมากครับเดี๋ยวยังไงคลิปเสร็จแล้วเดี๋ยวผมส่งให้น้าแมนอีกทีหนึ่ง
โอเคขอบคุณมากครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ โอ้โหสวัสดี ห้าพัน user ด้วยนะฮะที่เข้ามาชมก็ขอบคุณที่โอ้มีส่งดาวให้ด้วยขอบคุณมากครับก็ตอนนี้รถก็เริ่มทยอยมาแล้วครับ นะก็อย่างที่บอกแหละครับพามาชมรถสวยๆงามๆกันนิดนึง สามสิบดาวโอ้ขอบคุณมากครับน่ารักจริง
น้าแมนคุยกับกล้องผมบ้าง
ว่า
อ่าสวัสดีครับน้าแมน
สวัสดีครับ
มาทำอะไรกันครับวันนี้
ไลฟ์สดอยู่ครับ
อ๋อไลฟ์สดอยู่โอเค อ่า
<laughs> นี่ฮะไลฟ์สดอยู่ครับ
นี่นะแมนไลฟ์ทีคนดูห้าหกพันคนหมื่นคนตลอดนะครับ
อ่าฮะก็อย่างที่บอกเลยว่าเราสู้ production ไม่ได้เราต้องไลฟ์ก่อนตอนเนี้ยนี่ครับโอ้โห มาอย่างหล่อเลย มาเตี้ยแอปเลยนะฮะ โอ้ สวยครับแต่ละคัน ลองนึกสภาพฮะเจ็ดเจ็ดสิบคัน มันจะแน่นขนาดไหน โอ้ วันนี้มาไงเนี่ย วันนี้มาไง เอาอะไรมาครับ <laughs> มาถ่ายรูปใช่ไหม โอ้โหต้องบอกเลยว่าสวยงามขอบคุณที่เข้ามารับชมและกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยกัน แล้วก็นะเดินเล่น นี่เราเจอคนนี้ดีกว่า สวัสดีครับพี่ วันนี้เอาอะไรมาพี่
กาโดครับ
กราโดสีเหลือง
สีเหลืองใช่ครับ
โอ้โห รู้สึกไงบ้างพี่วันนี้วันนี้ ตื่นแต่เช้า
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเมื่อคืนนอนไม่หลับ
ตื่นเต้นหรือตื่นเช้าพี่
ตื่นเช้าด้วยแล้วก็นอนไม่หลับ นอนไม่หลับครับเพราะว่ารู้ว่าวันนี้จะต้องไปออกทริปกันนะครับสนุกแน่นอนครับผม
อ๋อ ครับผม ครับ สวัสดีครับพี่
ขอบคุณครับ
อุ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมคุณแม่ครับ
หน้าคุ้นๆนะครับ แนะนำตัวเองหน่อยครับ
เอ่อจิ๋วครับจิ๋วครับนะครับ
พี่ พี่ พี่ออกเกือบทุกทริปเลยนะเนี่ย
อ่ะเหรอครับ
<laughs>
<laughs> มีหลายทริปอะคุณแม่ครับคุณแม่คุณแม่ก็แต่ถ่ายทุกทริปเลยนะครับเอ้ยเอ้ย
ใช่ เว้ยแต่ยังไม่มีตังค์ซื้อ รอก่อน
เอ้ยไม่ต้องใช้ตังค์ซื้อหรอก
ยืมเอา
เออ
นาฬิกายืมหน่อยพี่
ไม่ต้องซ่อม ทีนี้ไม่ต้องใส่แล้ว
เฮ้ย มือไปโดนอะไรมา
อันนี้หกล้มหกล้มนิดหน่อยครับหกล้มครับ
จริงเหรอ
เออ
โอ้ย สุดยอด พี่สวัสดีครับ นี่ดีกว่าอีกคนหนึ่งนี่นี่คนนี้
แน่นอนอยู่แล้วล่ะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวเองหน่อยครับพี่
ผมไก่ครับ
พี่ไก่เอาอะไรมา
เจ็ดสองศูนย์สีน้ำเงิน
สีสวยมา
ครับ
ก ต้องบอกเลยว่าสีสวยมาก วันนี้มากับใครครับพี่
คนเดียวคนเดียวมาคนเดียว
คนเดียว
ต้องปฏิเสธก่อนแต่อาจจะมีแบบแอบแอบมารถตู้
<laughs> มาคนเดียว ทำไมพี่พูดอย่างนั้นน่ะ ทำให้ผมอยากไปด้วยเลย
ไม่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 เดี๋ยว เดี๋ยวเวลาโดนโดนกล้องถ่ายรูปแล้วที่บ้านนะส่งจดหมายไปปั๊บนี่ ต้องจ้างคนใช้เก็บ
แล้วแล้วแล้วเออแล้วแล้วพี่ทำไง
ทำไมงั้นโดน โดนเคยโดน
พี่พี่ทำไง แบบถ่ายมาแล้วใครนั่งในรถอ่ะ
ก็ ใช่แต่ว่าบอกคนใช้ที่บ้านบอกว่าถ้ามีจดหมายตาคุดของไอ้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะเอ็งเก็บมาให้กูอย่าไปให้เจ้านายหญิงดูนะให้ห้าร้อย วันนั้นรอดไป
<laughs> แล้วถ้าเกิดพลาดอ่ะพี่
ถ้าเกิดพลาดแล้วก็บอกว่าอ่าพี่ใหญ่ครับพิตตี้มาฝาก
อ๋อ โทษพี่ใหญ่เลย
เออพี่ใหญ่รับได้อยู่แล้ววันนั้นก็บอกเฮ้ยพี่ใหญ่เอาพิตตี้มาฝากเฉยๆไอ้นี่ก็เอาเอาไปเอาไป
อ่าฮะ
take care เรา
อ่าฮะ แม่พูดไปก็จะยาวซะเปล่า <laughs> นะก็เป็นความสนุกสนานน่ารักน่ารักกันนะครับ
อ่าไปแล้วครับ
ต้องบอกเลยว่าก็กลุ่ม ก็อย่างนี้ฮะเฮฮาปาจิงโกะไปเรื่อย โอ้นี่ถ่ายรอเลย สวัสดีครับ เอาคันไหนมา
สวัสดีครับผมเอาเอาเก้าหนึ่งหนึ่งมาครับ
เก้าหนึ่งหนึ่งไปดูกันหน่อย ทำไมเป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง
อ่าผมชอบอยู่แล้วผมชอบเก้าหนึ่งหนึ่ง
มีคนบอกว่าจริงๆแล้ว เก้าหนึ่งหนึ่ง มันขี่ได้ทุกวัน
ใช่ถูกต้องครับพี่มัน daily use
อันแน่เรา เราจะขิงรถคันอื่นหน่อยไหม
เอ่อผมว่า
<laughs>
ดีทุกคันดีกว่าพี่
ดีทุกคันไม่แต่จริงๆแล้วก็คือถ้าคนชอบกบก็จะชอบไป
คนละสไตล์ ใช่ใช่ผมชอบ handling อะไรพวกนี้กัน
อย่างอย่างบอลเองเนี่ย
ครับพี่
ไม่แต่งอย่างเอ้ยแต่งเป็นเทคอาร์ตใช่ไหม
ใช่พี่ใช่
ทำอะไรเพิ่มไหมนอกจากนี้
ก็มีทำท่อแฟบสปีด
อ่ะฮะ
ท่อแฟบสปีดก็ฟังเสียงได้เดี๋ยวฟังเสียง
ขอฟังแต่ไม่ต้องเบิ้ลแรงนะ
อ่าได้
เดี๋ยวชาวบ้านเขาด่า <laughs> เอาแค่เอาแค่แบบสตาร์ทหวานๆพอ
โอเค ข้างในก็เป็นแบบ
อ่านี่
full
นี่ นี่ฮะ เสียงก็จะประมาณแบบนุ่มๆ นี่แหละครับ แค่นี้แหละครับ <laughs> ต้องสุด
<laughs> ต้องสุดต้องสุด ต้องสุด
นะขอบคุณมากครับบอล
ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับ ก็ประมาณนี้ฮะแล้วก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ให้ดูบรรยากาศ รถสวยๆก็อยากให้เห็นกันแบบ เพลิดเพลินเจริญตากันนิดนึง โอ้โห เสียงมันใช้ได้เลยวะ ก็พามาดูนะฮะวันหน้าจะมีโอกาสไหมถ้าเราจะ นัด ลงสนามแบบชุดใหญ่ ถ้าลงสนามชุดใหญ่นี่น่าจะหล่อ เบื่อคันส้มมากเลยล้อหล่อ รถหล่อรถหล่อ แมคลาเรนมาอีกหนึ่งคันครับเหลืองมาเชียร์ สีเหลืองมาเลย โอ้โห นี่ นี่ฮะ ว้าว ก็อย่างที่ให้เห็นแล้วครับก็อะไรที่มันมี แจ่มๆแปลกๆเราก็พามาดูกันเนาะเพราะฉะนั้น เราพาไปคุยกับคนผู้จัดงานหน่อยดิ อยู่ไหน นี่ไงมาแล้วไง เนี่ยฮะเดี๋ยวเราคุยดีเทลกันนิดนึง ร้อนมาก เหงื่อเข้าตาฮะแสบตามาก ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมยามเช้าของกลุ่ม รถสวยๆนะฮะต้องบอกเลยซุปเปอร์คาร์สวยๆ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สัมภาษณ์นิดนึง
สวัสดีครับน้าแมนครับ
อ่า
ครับผม
วันนี้คืองานอะไร
วันนี้เป็นงาน L M C T ไปที่ระยองกันครับผม
ไประยอง
ใช่ครับ ไประยองครับ
ค้างหนึ่งคืน
ครั้งหนึ่งคืนครับ
ตื่นเช้าเข้าพีระ
ใช่เอ่อตอนเช้าไม่มั่นใจว่าไปพีระหรือเปล่าครับน้าแมนครับ
แล้วเหรอ
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะนั่งไปถ่ายรูปกันริมทะเล
ใช่ครับไปถ่าย
วันนี้มีคร่าวๆมากี่คัน
วันนี้มีประมาณ หกสิบ คันครับผมใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
หกสิบคันคร่าวๆ ก็ออกเส้นมอเตอร์เวย์ยิงยาว
ใช่ครับผม
ไปเข้านู่นเลยหน้าผ่านหน้าพีระ
ใช่ครับ
ถูกไหมเส้นนี้ปะ
เออเราไปเส้นบ้านบึงครับผม
บ้านบึง
บ้านบึงแกลงครับผม ไปทางเส้นถนนหมายเลขสามสี่สี่ครับ
อ๋อ อ่ะฮะ
สามสี่สี่วิ่งตรงไปสุดเส้นเลยครับผมใช่ครับ
อ๋อวิ่งตรงสุดเส้นเลยเนาะ
ใช่ครับ
ก็จะเป็นการรวมของเพื่อนๆที่เข้ามาอยู่ในคลับถ้าสมมติเพื่อนๆที่อยากเข้ามาติดตามดูได้ที่ไหนรูปถ่ายสวย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ก็ รูปถ่ายสวยๆใช่ไหมครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้สร้างเพจของ L M C T ขึ้นมาครับแต่ว่ากลุ่มนี้มีชื่อว่ากลุ่ม
ๆอ่าฮะ
L M C T สองศูนย์สองศูนย์ นะครับ
อ่าฮะ
ใช่ครับ แต่ว่าเพจอย่างเป็นทางการเรายังไม่ได้ยังไม่ได้เปิดเพจขึ้นมาครับ
ฮะ
ใช่ครับ
แต่เราเบื่อพี่จิ๋วมากเลย
<laughs> เฮียจิ๋วเฮียจิ๋วสัมภาษณ์แทนผมหน่อยครับพี่
ฝาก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  เอาไม่ไม่ตะกี้ผ่านเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวทำของเขาตกอีก
ได้ผม ได้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเซ็ตบอกแป๊บนึงนะครับ
ไม่ดีเดี๋ยวเขาเห็นว่าบาดเจ็บยังจะมาอีก
<laughs> มานะมานะ
ก็มาน่ะกูจะโดนเมียด่า
โอ้โห <laughs> เพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งวันนะฮะก็สำหรับ สำหรับกลุ่ม รถซุปเปอร์คาร์ที่มาจัดหล่อๆสวยๆกันสวัสดีครับ นะก็กลุ่มเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รู้จักกันก็ นะ ใครที่สนใจหรือว่าเรื่องของรถสวยๆก็อย่าลืมเข้าไปดูในเพจหรือว่าของทีมงานนี่ฮะทีมงานเนี้ยทีมงานเนี้ย นี่ฮะดูครับ Racing ด้วย production โคตรโหดเลย ชื่อ production ก็โหดแล้วใช้อุปกรณ์โหดด้วย นะฮะเพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งวัน ซึ่งเราต้องบอกว่าก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมแล้วก็ที่กดส่งดาวมาให้ด้วยนะฮะก็ขอบคุณมากๆดีใจจริงๆที่เรานำเสนอแล้วเพื่อนๆสนใจ ในการ รับชมนะฮะ สวย สวยมาก ก็ตอนนี้ก็มีรถกำลังทยอยทยอยเข้ามาอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์เราก็จะยืนอยู่อีกสักแป๊บหนึ่ง ดูรถสวยๆก่อนที่อ้อแล้ววันนี้ผมน่าจะไปสนามพนมนะฮะ พนมที่สนามแดร็กพนมเดี๋ยวไงถ้าเกิดมีโอกาสแล้วเจอกันที่นั่นก็ได้นะครับถ้าเกิดใครอยู่ใกล้ๆก็ไปเจอกันได้นะฮะตอนนี้ก็น่าจะขอพาชมอีกสักเล็กน้อยแล้วก็คงจะจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะฮะ ต้องบอกเลย เจ็ดสองศูนย์ เอส คันนี้สีสีแบบ สีแปลกอ่ะมันเป็นเทาเอ๊ะเทาหรือเทาอะไรวะ นี่ฮะ เจ็ดสองศูนย์ เอส ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหเราเจอ Porsche Porsche อัน Porsche เงาแว็บ เป็นสติกเกอร์ wrap นะฮะเป็น โครเมียม เงาแวบๆ บีบสิวได้ไหมเนี่ย อ๋อนี่ทำเป็นสติกเกอร์แบบโครมเงาเงา แต่ไม่ได้เงาแบบท่านกระจก นี่ฮะ ปึ๊บ เพราะฉะนั้นขออนุญาตจบไลฟ์จบแชร์แต่เพียงเท่านี้นะฮะเอ้ยแชร์ต่อได้นะจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันเพราะว่า ร้อนนะฮะ เริ่มร้อน โอ้โห วี สิบ หล่อจริงๆ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับขออนุญาตจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันครับสวัสดีครับ